สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องนิยายวันสิ้นโลก นิยายเรื่องนี้ใช้ เอ ไอ ในการแปลหากชอบถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดตอนต่อไป อวีเทียนหลินนั่งอย่างสงบนิ่งตรงหน้าเจ้าพ่อเมืองเจียซื่อ พ่อฮวาหยางอาจถูกลักพาตัวช่วยเธอที ลักพาตัวแน่ใจหรือ อวีเจิ้งเทียนเจ้าพ่อเมืองเจียซื่อเป็นคนเฉลียวฉลาดรอบคอบแต่ก็จำแฟนของลูกชายได้ เด็กสาวคนนั้นบริสุทธิ์ไร้เดียงสาพ่อรู้ดีที่ลูกชายให้บัตรเสริมเธอแต่เธอไม่เคยใช้ทำให้พ่อวางใจ เมื่อฟังเรื่องราวเขาก็ขมวดคิ้วหนักใจ ลักพาตัวแฟนลูกชายมีความเป็นไปได้สูงในฐานะเจ้าพ่อเมืองเขาเจอคดีฉ้อโกงขู่กรรโชกบ่อยครั้ง ถ้าเป็นการขู่กรรโชกจากฝั่งแฟนลูกชายก็มีความเป็นไปได้มาก จึงพูดอย่างนิ่งๆว่าเดี๋ยวจะโทรหาคนที่โรงพักให้ตรวจสอบ เขาโทรหลายครั้งแต่ไม่มีคนรับสาย ยิ่งโทรยิ่งขมวดคิ้วแล้วคลายออกช่างผิดปกติใจหม่นลง ไม่มีใครไม่รับคำสั่งเขาในเมืองนี้ สามสายติดกันไม่รับทำให้สีหน้าคล้ำลงคนพวกนี้ทำงานยังไง อวีเทียนหลินที่ตื่นตระหนกกว่าก็พูดขึ้น พ่อช่วยคิดวิธีอีกทีฮวาหยางเด็กดีถ้าถูกลักพาตัวผลลัพธ์จะร้ายแรงมาก อวีเจิ้งเทียนหันมองลูกชายรู้ดีว่าลูกชายกังวลเรื่องอะไรแม้จะเจ้าเล่ห์แต่ครั้งนี้รักฮวาหยางจริงๆและมั่นใจว่าเขายังไม่โดนใครแย่งไป ความกังวลนั้นมาจากความรักและกลัวโดนแย่ง โทรศัพท์โทรติดติดดับดับกลายเป็นสายไม่ว่างทำให้อวีเทียนหลินห่วงมากและทำให้อวีเจิ้งเทียนรู้สึกแปลกๆนี่มันจะเกิดอะไรขึ้นหรือ อวีเทียนหลินไม่ทนนั่งไม่ได้บอกว่าจะไปหาฮวาหยางไม่สนใจพ่อห้ามหยิบกุญแจรถวิ่งออกไปทันที ส่วนฮวาหยางที่บ้านรับของจากห้างเต็มห้องยิ้มแป้นเผลอหลุดโง่โง่ นี่แหละเสบียงที่จะช่วยเธอในยุคสิ้นโลก คิดในใจของทุกชิ้นในบ้านหายวับไปในพื้นที่วิเศษที่บ้านหลังคามุงฟาง ดื่มน้ำในลำธารฟื้นฟูพลังที่เสียไปจากการซื้อของ เธอท้องสองเดือนจะไม่ให้ติ่งติ่นลำบากเด็ดขาด ในฐานะคนท้องต้องดูแลตัวเองเธอสั่งอาหารเดลิเวอรี่ชุดใหญ่พวกเบอร์เกอร์ไก่ทอดอาหารเสฉวนกวางตุ้งอาหารแห้งซุปและข้าวผัดหลายชุด กินไปบ้างแล้วอิ่มแล้วก็เก็บอาหารทั้งหมดในพื้นที่วิเศษ พบว่าไม่ว่าจะของร้อนหรือเย็นเก็บในพื้นที่ก็รักษาสภาพเดิม กล่าวคือพื้นที่มีคุณสมบัติรักษาความสดรักษาอุณหภูมิให้อาหารคงที่ทำให้เธอทึ่งอีกครั้ง ระหว่างจัดของในพื้นที่เปิดประตูพาร์ตเมนต์มีคนถือกุญแจเข้ามาได้มีใครอีกถ้าไม่ใช่อวีเทียนหลิน อวีเทียนหลินเข้ามากวาดตามองหาสิ่งที่หาแล้วเรียกชื่อหยางหยางเธออยู่ไหม ฮวาหยางในพื้นที่วิเศษมองเห็นทุกอย่างช้อนมีดผลไม้แหลมคมขึ้นในมือด้วยรอยยิ้มเย็นชา อวีเทียนหลินสวรรค์มีทางแต่แกไม่ไปนรกไม่มีประตูแต่แกจะเข้าครั้งนี้แกไม่ตายก็แปลกแล้ว อวีเทียนหลินมาถึงอพาร์ตเมนต์ถึงกับตะลึง ห้องแบบสองชั้นที่เคยสะอาดอบอุ่นกลายเป็นห้องร้างถูกย้ายของจนเกือบหมดเตียงและผ้าปูที่นอนชั้นสองก็หายไป พื้นชั้นล่างสะอาดแต่มีถุงอาหารเดลิเวอรี่เปิดทิ้งหลายกล่อง สถานการณ์นี้ยิ่งทำให้อวีเทียนหลินมั่นใจว่าฮวาหยางถูกลักพาตัว ขณะเขาหันตัวไปฮวาหยางที่ถือมีดผลไม้ก็ปรากฏตัวหลังเขาในพริบตา มีดแหลมแทงเข้าหลังเขาอย่างรวดเร็ว อวีเทียนหลินช็อกรู้สึกเจ็บรีบหันตัวจะจับคนร้าย พอเห็นเป็นฮวาหยางใบหน้าเย็นชาที่มองเขาอย่างไร้ความรู้สึกทำให้เขาหนาวสถานหัวใจแทบหยุดเต้น หยางหยางทำไมเธอจะฆ่าฉัน คำถามนั้นทำให้ฮวาหยางหัวเราะเย็นในใจในชาติก่อนตอนเขาแทงติ่งติ่งเธอก็ถามเหมือนกันทำไมต้องทำอวีเทียนหลินจับบาดแผลด้วยความเจ็บปวดแม้มีความรู้สึกพิเศษต่อฮวาหยางแต่เขาเชื่อว่าเธอรักเขา แต่ทำไมตอนนี้เธอดูเปลี่ยนไปจนอยากฆ่าเขาฮวาหยางหัวเราะเย็นมือหยิบมีดอีกเล่ม ครั้งนี้เธอแทงเขาตรงหน้าอวีเทียนหลินเข้าใจว่าความตายใกล้เข้ามาผู้หญิงคนนี้ที่เคยอ่อนโยนกำลังฆ่าเขาจริงๆเขาไม่กล้าปฏิเสธอีกต่อไป เลือดไหลจากบาดแผลเปื้อนพื้นเต็มไปด้วยกลิ่นเหม็นคละคลุ้ง เขาหลบการแทงครั้งแรกได้รีบจะหนี แต่ฮวาหยางกลับปรากฏตัวหลังเขาอีกครั้งดึงมีดที่แทงอยู่แล้วออกแล้วแทงซ้ำลงบาดแผล เจ้าชายลูกเศรษฐีอย่างเขาไม่เคยเจ็บปวดแบบนี้มาก่อนถูกแทงซ้ำหลายครั้งจนไม่สามารถขยับได้ เลือดไหลเป็นหยดกองบนพื้นฮวาหยางพลิกเขาดูตะเบลยเย็นชา รู้ไหมทำไมฆ่าคุณ หยางหยางหยางเธอมีเหตุผลไหมทำไมอวีเทียนหลินอ่อนแรงไม่มีแรงตอบแค่พยายามลุก คุณฆ่าฉันและลูกฉันแค่ฆ่าคุณถือว่าให้คุณรอดชีวิตไว้จำไว้โลกที่กำลังจะมาชีวิตเจ็บปวดกว่าเสียชีวิต ช่วยด้วยอย่าฆ่าฉัน แต่ทันใดนั้นประตูอพาร์ตเมนต์เปิด อาร์คฆ่าคน เสียงกรีดร้องสูงดังขึ้นหญิงผู้ตะโกนเห็นฮวาหยางก็รีบหนีไป แย่แล้วเหลือเวลาอีกสี่สิบกว่านาทีถึงวันสิ้นโลกถ้าโดนจับได้ต้องเจอปัญหาตำรวจฮวาหยางไม่สนใจอวีเทียนหลินที่นอนเจ็บหนักแม้จะบาดเจ็บสาหัสไม่ไปโรงพยาบาลก็ต้องตายแน่ถูกแทงหลายแผลยังไงก็กลายซอมบี้ แม้ไม่กลายซอมบี้ก็โดนซอมบี้กิน ถึงจะส่งโรงพยาบาลก็แค่พาไปที่ซอมบี้เยอะที่สุดไม่มีทางออก น้ำสีฟ้าเข้มก้อนหนึ่งรวมในมือฮวาหยางเธอควักมีดผลไม้ที่แทงเขาออกแล้วหยิบมีดอีกเล่มล้างเลือดด้วยน้ำสีฟ้า เก็บมีดทั้งสองเดินออกจากอพาร์ตเมนต์ขึ้นรถยืรออย่างสงบ เธอจะรออีกสี่สิบกว่านาทีโลกจะวุ่นวายใช้ช่วงเวลานั้นที่คนยังไม่รู้ตัวไปเก็บของจากห้างให้มากที่สุด ไม่มีของใครจะมากเกินไป และจะไปรับพ่อแม่ที่เมืองเอสพร้อมวางแผนไปหาน้องชายที่เมืองไห่ ชาติก่อนน้องชายถูกน้องสาวทรมานมากเธอไม่ปล่อยให้เรื่องนั้นเกิดอีก ในยุคสิ้นโลกนี้เธอจะไม่ยอมให้ใครกำหนดชะตาชีวิตเธออีก อาก เสียงกรีดร้องสุดสะเทือนใจดังก้องในอากาศพร้อมเสียงบีบแตรรถชนและคนวิ่งวุ่นวายกลายเป็นบทเพลงแห่งวันสิ้นโลกฮวาหยางยิ้มมุมปาก เสียงกรีดร้องครั้งแรกของฤดูใบไม้ร่วงบ่งบอกว่ายุคสิ้นโลกมาเยือนแล้ว วันที่สามสิบกันยายนคศสองพันสามสิบเก้าไวรัสปริศนาแพร่กระจายทั่วโลกมนุษย์ตกเป็นเหยื่อแรกสุด มนุษย์เหมือนนักสำรวจที่ไร้เดียงสาที่สุดในจักรวาลการขุดใช้ทรัพยากรธรรมชาติมากเกินไปทำให้ชั้นบรรยากาศบางลงธรรมชาติจึงลงโทษมนุษย์อย่างรุนแรง ไวรัสเป็นแค่แนวหน้าเบื้องต้นทดสอบขีดจำกัดมนุษย์ก่อนที่รังสีจักรวาลจะทำให้สิ่งมีชีวิตเกิดการกลายพันธุ์รุนแรงขึ้น ระบบธรรมชาติพังทลายสิ่งแวดล้อมเลวร้ายมนุษย์กลายเป็นซอมบี้สัตว์แมลงและพืชกลายพันธุ์ตามรังสี โลกเหมือนมีจิตสำนึกสร้างกฎใหม่หลังวันสิ้นโลกสามปีแบ่งพื้นที่โลกเป็นสี่โซนได้แก่ท้องฟ้าเป็นของสัตว์บินพื้นดินถูกกลืนโดยสิ่งมีชีวิตกลายพันธุ์ป่าถูกครอบครองโดยสิ่งมีชีวิตวิวัฒนาการและทะเลที่เต็มไปด้วยสิ่งลี้ลับ ไม่มีพื้นที่ปลอดภัยสำหรับมนุษย์ แต่มนุษย์ก็ยังเป็นสิ่งมีชีวิตที่มีความอดทนมากที่สุดในจักรวาลไร้เดียงสาและไม่กลัวใดๆทั่วโลกจะสร้างฐานปลอดภัยเพื่อต่อสู้กับสิ่งมีชีวิตกลายพันธุ์และวิวัฒนาการนอกเหนือจากมนุษย์ เวลานี้เป็นเพียงจุดเริ่มต้น นาฬิกาในรถหยุดเดินที่บ่ายสามโมงโลกหยุดนิ่งณขณะนั้นแบ่งแยกวันสิ้นโลกและยุคก่อนสงบสุข ฮวาหยางขับรถออกเดินทาง จุดแรกคือซูเปอร์มาร์เก็ตขนาดกลางหน้าอพาร์ตเมนต์แม้ไม่ใหญ่เท่าใกล้มหาวิทยาลัยแต่ของครบครัน ซูเปอร์มาร์เก็ตใกล้มหาวิทยาลัยคนเยอะเสี่ยงถูกล้อมหากเกิดการกลายพันธุ์ครั้งใหญ่ฮวาหยางยังไม่ใช่ผู้มีพลังระดับสูงและพลังน้ำไม่มีพลังโจมตีจึงไม่เสี่ยงเข้าไปในซูเปอร์มาร์เก็ตแม้มีพื้นที่วิเศษ จอดรถในตรอกหลังซูเปอร์มาร์เก็ตโนวา ถือตะขอดับเพลิงที่ถอดจากลานจอดรถลงจากรถมองซ้ายขวาไม่มีคน คิดแล้วสั่งให้รถเข้าไปในพื้นที่วิเศษอย่างชำนาญ ยิ้มเบาๆในใจนึกถึงความสะดวกของพื้นที่วางแผนเดินไปที่ประตูหลังซูเปอร์มาร์เก็ต พอใกล้ถึงมีเงาคนวิ่งพุ่งเข้ามาหาอย่างรวดเร็วฮวาหยางตาไวใช้ตะขอดับเพลิงฟาดลงศีรษะผู้มาอย่างแรง บาดแผลใหญ่ลากจากตาซ้ายถึงริมฝีปากล่างลึกเห็นกระดูก แต่คนคนนั้นเหมือนไม่รู้สึกเจ็บร้องคำรามโหยหวนแล้วพุ่งเข้าหาอีก นั่นคือซอมบี้เพราะบาดแผลคอบ่งชี้ติดเชื้อซูเปอร์มาร์เก็ตนี้มีซอมบี้มากกว่าหนึ่งตัวฮวาหยางขมวดคิ้วมือถือขวานดับเพลิงฟาดซ้ำที่บาดแผลบนหน้าซอมบี้ ซอมบี้หยุดนิ่งเหมือนโดนสั่งหยุดฮวาหยางเตะล้มจากนั้นฟาดขวานอีกครั้งเปิดหัวซอมบี้ น้ำสีฟ้าเข้มผุดออกจากฝ่ามือหุ้มมือขาวเนียนเป็นฟิล์มบาง เธอยื่นมือคลำในกะโหลกซอมบี้พลางหัวเราะ โชคดีจริงหัวซอมบี้ตัวแรกก็มีผลึกคริสตัลแม้จะเป็นผลึกระดับต้น แต่ในยุคเริ่มต้นแบบนี้ถือว่ายอดเยี่ยม เธอล้างผลึกคริสตัลด้วยน้ำสีฟ้าแล้วโยนเข้าพื้นที่วิเศษ หลังเสร็จงานถือขวานและกระเป๋าเป้เดินเงียบเข้าไปในโกดังหลังซูเปอร์มาร์เก็ต เลือกทางหลังเพราะไม่ตั้งใจเข้าซูเปอร์มาร์เก็ตโดยตรงแม้คนน้อยก็อันตราย เป้าหมายคือโกดังหลังร้าน เพราะเธออยู่ใกล้จึงรู้จักซูเปอร์มาร์เก็ตนี้ดี โกดังหลังร้านมีพนักงานดูแลห้าคน ช่วงนี้สองคนไปจัดของใหม่หนึ่งคนหัวหน้าโกงงานอยู่ในห้องพักผ่อนนอนหรือฟังละคร สองคนที่เหลือคือชายที่กลายเป็นซอมบี้เมื่อครู่และผู้หญิงวัยสี่สิบกว่าฮวาหยางแอบเดินเข้าโกดังอย่างเบามือ ในโกดังมีของมากมายแยกเก็บเป็นห้องตามประเภทมีประตูห้องเก็บของแต่ละห้อง เธอสำรวจรอบๆหัวหน้าโกดังกำลังนอนเปิดแอร์ในห้อง แม้อากาศเข้าฤดูใบไม้ร่วงภายนอกยังร้อนจัดแอร์จึงยังเปิดในสำนักงาน เห็นจากหน้าต่างที่เปิดอยู่ด้านหน้าซูเปอร์มาร์เก็ตในตอนนี้ยุ่งเหยิงเสียงตะโกนวิ่งวุ่นและซอมบี้ตามล่าผู้คน ไม่ปลอดภัยทุกที่ เธอเปิดห้องเก็บของใกล้สุดดูแล้วไม่มีคนใช้พลังรวบของในห้องเก็บเข้าพื้นที่วิเศษจนเกลี้ยง ทำแบบนี้กับห้องเก็บที่สอง ห้องที่สามเกิดเหตุไม่คาดฝัน ผู้หญิงคนหนึ่งพุ่งลงมาจากเพดานห้องเก็บทำให้ฮวาหยางล้มลง ตกใจรีบหลบเข้าไปในพื้นที่วิเศษ ดื่มน้ำในพื้นที่กลั้นใจกลับออกมาเผชิญหน้าซอมบี้หัวฟาดด้วยขวานครึ่งหัวผู้หญิงซอมบี้แหว่ง หญิงซอมบี้ล้มลงนิ่ง ร่างกายและพละกำลังที่แข็งแกร่งขึ้นจากสิบปีในยุคสิ้นโลกต่างจากร่างเดิมที่เพิ่งเกิดใหม่แม้ตื่นพลังแต่ยังต้องฝึกมากเพื่อฟื้นฟูความแข็งแรง เธอเดินไปใช้พลังน้ำสร้างฟิล์มบางคลุมมือสำรวจในกะโหลกซอมบี้ โชคดีผลึกคริสตัลในหัวซอมบี้สองตัวติดมือมา ล้างสะอาดแล้วเก็บใส่พื้นที่วิเศษ เธอเก็บของในห้องเก็บสุดท้ายเหลือแต่ของแห้งเก็บได้นานเพื่อให้คนอื่นใช้สะดวก เมื่อเสร็จและบ้านสวนในพื้นที่วิเศษเต็มของจนล้น เห็นพื้นที่ที่เหลือเป็นดินดำว่างเปล่าหายใจโล่งงอก นี่คือทุนสำรองและพลังในการอยู่รอดยุคสิ้นโลกของเธอ กำลังจะออกไปเจอประตูที่กั้นระหว่างโกดังกับซูเปอร์มาร์เก็ตเปิดออก ชายสามคนหญิงหนึ่งวิ่งเข้ามา ชายคนสุดท้ายล็อกประตูอย่างรวดเร็วแต่โดนซอมบี้ข่วนแขนจนบาดเจ็บ ประตูถูกทุบเสียงดังขึ้นเรื่อยๆสี่คนนั้นเห็นฮวาหยางอยู่คนเดียวในโกดัง เธอมองพวกเขาไม่ใกล้ไม่ปล่อยกาด ชายที่บาดเจ็บแขนมีรอยแผลเหมือนถูกกรงเล็บข่วนเลือดไหลดำเน่า หญิงในกลุ่มหยิบผ้าพันแผลจากกระเป๋าพันแขนชายเจ็บอย่างชำนาญฮวาหยางยืนดูอยู่ห่างๆกำลังจะเดินจากไปแต่บทสนทนาของสี่คนนั้นทำให้เธอหยุดก้าว เสี่ยวจือนี่ใกล้โรงพยาบาลพวกเธอจะส่งเทียนชี่ไปโรงพยาบาลไหมบาดแผลนี้ไม่รู้จะติดเชื้อหรือเปล่าชายคนแรกใส่สูทดำใส่แว่นเห็นชัดว่าเป็นพนักงานออฟฟิศไม่ค่อยเคลื่อนไหว ใช่แล้วเสี่ยวจือสัตว์ประหลาดเมื่อกี้เหมือนซอมบี้ในหนังถ้าถูกกัดจะกลายเป็นซอมบี้ไหมชายอีกคนใส่ชุดลำลองข้างหนึ่งใส่แต่อีกข้างหน้าจะหลุดตอนวิ่งหนีดูเหมือนคนบ้านบ้านไม่ค่อยทันสมัย เขาชี้ไปที่เทียนชี่ชายบาดเจ็บแล้วย้อนถาม ในนิยายหนังบอกถูกซอมบี้กัดแล้วไม่หายดูเขาสิหน้าเขาซีดแล้วอีกไม่นานก็กลายเป็นซอมบี้แน่ฮวาหยางมองชายบาดเจ็บเขาใส่ชุดกีฬาผอมแต่ดูสะอาดและคล่องแคล่ว ใบหน้าซีดเหลืองริมฝีปากซีดไร้เลือดบาดแผลที่แขนดำคล้ำเลือดข้นและแข็งตัว นี่เป็นสัญญาณของการกลายเป็นซอมบี้ แต่ชายคนนั้นกัดฟันเหงื่อแตกเต็มตัวตาอิดโรยแต่ยังพยายามไม่ร้องสักคำ ดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความตั้งใจรอดชีวิตทำให้ฮวาหยางมีความคิดใหม่ ถ้าเขาต้านไวรัสซอมบี้ได้อาจไม่กลายเป็นซอมบี้จริงๆแถมอาจตื่นพลังกลายเป็นผู้มีพลังพิเศษก็ได้ ตอนนั้นหญิงที่อยู่ใกล้เขาดูเหมือนกลัวคำพูดชายคนหนึ่งเธอปล่อยมือชายบาดเจ็บแล้วถอยหนี ชายบาดเจ็บล้มลงมองหญิงคนนั้นด้วยสายตาไม่อยากเชื่อ เสี่ยวจือเธอสายตาของหญิงเต็มไปด้วยความกลัวและถอยห่างจนทำให้ชายเจ็บใจมาก ชายอีกสองคนจับหญิงชื่อเสี่ยวจือไว้พร้อมพูดดูถูกชายเจ็บ เทียนชี่ดูสิสัตว์ประหลาดที่จู่โจมเราเป็นซอมบี้ข้างนอกมีคนกลายพันธุ์เยอะมากเธอถูกกัดแล้วถ้าเป็นซอมบี้เสี่ยวจือจะไม่ปลอดภัยนะ ใช่แล้วผู้ชายต้องคิดถึงแฟนมากกว่าตอนนี้โลกวุ่นวายอาจเป็นวันสิ้นโลกจริงๆถ้าเป็นซอมบี้เราจะไม่ปลอดภัยเลย ใบหน้าเทียนชี่กลายเป็นสีเทาหม่นดวงตาเริ่มขาวซีด ฮวาหยางเห็นความเจ็บปวดและหมดหวังในสายตาเขานึกถึงความทรมานในชาติก่อนเมื่อถูกอวีเทียนหลินทำร้ายฮวาหยางเดินเข้าไปใกล้เช็คบาดแผลเขา ชายคนนี้ติดเชื้อไวรัสซอมบี้เข้าสู่ร่างกายใบหน้าและดวงตาแสดงอาการกลายพันธุ์แต่เขายังพยายามต้านไม่ให้ตัวเองถูกครอบงำคนแบบนี้ถ้าไม่ตายตื่นพลังได้ไม่ธรรมดาแน่ เธอคุกเข่าข้างเขาพูดเสียงต่ำและเย็น อยากมีชีวิตรอดไหม ชายเจ็บทำหน้าทรมานแต่ได้ยินเสียงเธอพยายามมองขึ้นมาแล้วพยายามพูดว่า อยาก หญิงและชายอีกสองคนในกลุ่มนั้นดูใจสั่นลังเล ชายสองคนพยายามโน้มน้าวหญิงชื่อเสี่ยวจือ เฮ้เราเตือนแล้วนะเขาถูกซอมบี้กัดไม่มีทางรอดถ้าโดนเขากินอย่าโทษเราล่ะ ในซูเปอร์มาร์เก็ตมีซอมบี้เยอะมากประตูอาจถูกทุบเปิดเมื่อไรก็ได้เสี่ยวจือเราควรหนีก่อนที่นี่อันตรายจริงๆฮวาหยางไม่สนใจคำพูดพวกเขา แต่เสี่ยวจือดูเหมือนตัดสินใจได้มองเทียนที่คนเจ็บแล้วเดินจากไปกับชายสองคนฮวาหยางเห็นพวกเขาออกไปก็หยุดพัก มือเรียกน้ำสีน้ำเงินเข้มออกมาราดบาดแผลให้สะอาด จากการทดลองพลังน้ำของเธอชำระล้างได้ดีกว่าน้ำธรรมดามาก น้ำสีน้ำเงินฟอกแล้วแผลดำเน่ากลับสะอาดผิดปกติ เลือดแข็งตัวกลับกลายเป็นไหลอีกครั้งฮวาหยางล้างอีกหลายรอบเห็นเลือดแผลกลับเป็นสีแดงบ้าง แต่หยุดไปสักพักแผลเริ่มเน่าอีกเลือดกลับดำ เธอคิดว่าน้ำของเธอน่าจะยับยั้งไวรัสซอมบี้ได้ จึงใช้วิธีเดิมเอาน้ำใส่ถังใหญ่แล้วแช่แขนชายในนั้น ไม่ผิดคาดภายในสามนาทีเลือดในแผลกลับเป็นสีแดงเนื้อดีดีขึ้น แต่แผลยังไม่หายสนิท เธอเสียดายที่พลังไม่รักษาแผลได้เต็มที่แต่ก็พอใจที่ยับยั้งไวรัสได้ คิดว่าแม้มีพลังโจมตีแต่ถ้าโดนซอมบี้กัดก็ไม่รอด ตอนนี้พลังน้ำของเธอเป็นเหมือนเครื่องรอดชีวิตชั้นยอด แผลไม่หายก็ไม่เป็นไรน้ำในพื้นที่ช่วยฟื้นฟูร่างกาย พลังของเธอผนวกกับพื้นที่วิเศษทำให้ฮวาหยางอดหัวเราะด้วยความดีใจไม่ได้ว่าเธอจะกลายเป็นผู้รอดชีวิตที่แข็งแกร่งที่สุด เห็นชายเจ็บหมดสติเธอหยิบน้ำจากพื้นที่ใส่ขวดราดปากเขาแรงๆชายตื่นตกใจพยายามดิ้นแต่หยุดเมื่อเธอบอก ถ้าไม่อยากเป็นซอมบี้ดื่มเข้าไป เขาลำบากใจแต่พยายามกลืนน้ำลง ปรากฏว่าแผลที่แช่อยู่เริ่มหายช้าๆน้ำกับไวรัสต่อสู้กันน้ำมากแค่ไหนไวรัสก็ลดลง น้ำหยุดไปไวรัสจะกลับมา เธอเพิ่มน้ำสีน้ำเงินในถังเป็นสายเพิ่มเติมน้ำให้ชายดื่มจากพื้นที่ โชคดีที่ชายเริ่มฟื้นแรงค่อยๆสามารถถือขวดน้ำเองได้ในไม่กี่นาที แผลที่แขนดีขึ้นมาก ชายคนนี้รู้สึกซับซ้อนในใจรักที่หายไปกับคนรักเก่าและคนที่ไม่รู้จักกลับมาช่วยชีวิต ฮวาหยางเห็นใบหน้าเขาซีดเซียวคลายลงเห็นดวงตากลับมามั่นใจอิ่มเอมใจในโชคของตน พื้นที่ของเธอที่วิวัฒน์ด้วยคริสตัลสีน้ำเงินไม่เพียงให้พื้นที่วิเศษยังเสริมพลังสุดแข็งแกร่งให้เธออีกด้วย ชายผู้นั้นชื่ออูเทียนชี่เป็นแพทย์หัวใจที่โรงพยาบาลประชาชนใกล้เคียงหญิงชื่อเสี่ยวจีที่อยู่กับเขาเป็นแฟนสาวมานานครึ่งปีเป็นพยาบาลโรงพยาบาลเดียวกัน อูเทียนชี่ไม่คาดคิดว่าแฟนที่คบกันมานานจะทอดทิ้งเขาในยามคับขันแล้วหนีไปกับพี่ชายสองคนของเขา ตอนนี้อูเทียนชี่กำลังฟื้นฟูร่างกายเล่าเรื่องราวชีวิตให้ฮวาหยางฟังทบทวนโชคชะตาอย่างเศร้าใจ เวลาผ่านไปฟ้าค่อยๆมืดลง ฤดูใบไม้ร่วงกำลังเปลี่ยนเป็นฤดูหนาวเวลาของโลกเปลี่ยนแปลงไปเพราะวันสิ้นโลกกลางคืนจะยาวขึ้นแต่กลางวันยังเท่าเดิมฮวาหยางมองฟ้าเห็นว่าฟ้ามืดแล้วซอมบี้จะออกอาละวาดมากขึ้นถึงซอมบี้ช่วงแรกจะไม่รุนแรงแต่เธอเป็นหญิงตั้งครรภ์สองเดือนไม่เสี่ยงทำเรื่องไม่จำเป็น เธอเตะเทียนชี่เบาๆแล้วพูดว่าผู้ชายตัวโตๆเพื่อผู้หญิงคนเดียวคุ้มไหมผู้หญิงแบบนี้เวลาวิกฤตจะทิ้งนายได้แล้วจะไม่แทงข้างหลังนายเหรอเสียใจทำไมควรดีใจต่างหาก อูเทียนชี่ถอนใจไม่พูดอะไรเขามองหญิงสาวที่สวมหมวกปิดหน้าแต่เสียงใสและเหมือนเด็กหน่อย เธอจัดกระเป๋าและถือขวานดับเพลิงเตรียมจะไป เขารีบเรียกน้องครับผมยังไม่รู้ชื่อคุณเลยฮวาหยางหยุดเดินกลับมามองเขาเบาๆชื่อฉันฮวาหยางแต่ไม่ชอบถูกเรียกว่าน้องสาวนะ อูเทียนชี่เกาหัวงงๆแล้วพูดขอบคุณที่ช่วยชีวิตผมผมไม่รู้จะตอบแทนยังไงแต่คุณอยู่คนเดียวมันไม่ปลอดภัยผมขอไปด้วยได้ไหมแม้ผมอาจปกป้องคุณไม่ได้แต่โลกนี้เปลี่ยนไปแล้วสัตว์ประหลาดพวกนี้อาจจะมากันเป็นฝูงมีคนช่วยย่อมดีกว่าไม่มีฮวาหยางคิดสักพักไม่ตอบแต่เห็นฟ้ามืดต้องหาที่ปลอดภัยก่อน งั้นเธอไปกับฉันคืนนี้ไปหาที่ปลอดภัยก่อนเรื่องอื่นค่อยว่ากัน เขาหัวเราะนิดๆแล้วเดินตามออกไป ขณะนั้นประตูห้องทำงานโกดังเปิดออก เสียงผู้ชายทุ้มสั่นน้องสาวขอผมไปด้วยได้ไหมครับฮวาหยางหันไปเห็นเมิ่งอี้หัวหน้าโกดังที่นอนพักอยู่ในห้อง เมิ่งอี้ถูกรบกวนจากเสียงวุ่นวายเห็นฮวาหยางใช้ขวานฟาดหัวสัตว์ประหลาดถึงกับขาสั่น เขาเห็นสัตว์ประหลาดตัวนั้นเป็นคนงานโกดังที่กลายเป็นซอมบี้ เขาตกใจสงสัยว่าโลกจะถึงวันสิ้นแล้วหรือคนดีๆกลายเป็นสัตว์ประหลาดไล่กัดคนแบบนี้ได้อย่างไร ประตูเชื่อมระหว่างโกดังกับซูเปอร์มาร์เก็ตถูกทุบเสียงดังใกล้เปิด เมิ่งอี้คนรักนิยายและหนังซอมบี้จึงดูฮวาหยางฆ่าซอมบี้และช่วยชีวิต เมื่อเธอกำลังจะออกจากโกดังเขาเรียกไว้ เออผมกินไม่เยอะช่วยพาผมไปด้วยนะครับ ประตูนั้นเริ่มมีเสียงดังเหมือนจะแตก เขาแซวเฮ้ยขอไปด้วยนะเผื่อสัตว์ประหลาดเยอะผมเนื้อเยอะเอาไปให้กินได้นานๆฮวาหยางยิ้มเข้าทางแต่ฟ้ามืดแล้วต้องหาที่ปลอดภัย ไปกันเถอะคืนนี้ซอมบี้ออกอาละวาดมากยังสู้พวกมันไม่ได้ เธอเดินนำไปเมิ่งอี้กับอูเทียนชี่ตามมา ฮวาหยางไม่เปิดเผยพื้นที่วิเศษจึงไม่เอารถออกมา พวกเขาเดินออกไปทางตรอกหลังโกดัง ถนนเล็กเต็มไปด้วยรถจอดเรียงรายหลายคันมีไฟหน้ากระพริบและเสียงสัญญาณ เมิ่งอี้และอูเทียนชี่เห็นถนนเต็มไปด้วยเลือดและเสียงร้อง ผู้คนวิ่งหนีดึงซอมบี้ออกไปบางส่วน อูเทียนชี่แทบไม่เชื่อสายตาโลกสิ้นแล้วจริงหรือซอมบี้และสัตว์ประหลาดมีจริงหรือ เมิ่งอี้พูดเบาๆอย่างสิ้นหวัง ถ้ากลัวก็อย่าเดินตามมา ฮวาหยางเห็นรถคันใกล้สุดรีบวิ่งไป เจ้าของรถรีบหนีจนลืมกุญแจไว้ เธอจุดเครื่องยนต์แล้วเร่งไปที่เมิ่งอี้และอูเทียนชี่ แล้วเลี้ยวหยุดข้างพวกเขา ขึ้นรถ เสียงสั่งปลุกสองคนให้ตื่น เมิ่งอี้ตอบสนองทันทีอูเทียนชี่ยังช็อกเล็กน้อย เมิ่งอี้นั่งข้างคนขับรัดเข็มขัดอูเทียนชี่นั่งหลังเปิดประตูปิดฮวาหยางเหยียบคันเร่งรถพุ่งออกไป แม้จะหนีแต่ซอมบี้ตามหลังรถอย่างบ้าคลั่ง เธอหลบซอมบี้หลายจุดจนวนกลับมาที่ชุมชนของเธอ แต่ไม่ไปอพาร์ตเมนต์ของตัวเองไม่รู้ว่าอูเทียนชี่กลายเป็นซอมบี้หรือยัง เธอขับวนรอบๆแล้วบีบแตรหา เจอบ้านหลังเล็กในชุมชน บ้านนี้เคยมีคู่สามีภรรยาอาศัยอยู่ เมื่อได้ยินแตรพวกเขาลุกขึ้นมาในท่าทางแปลกๆฮวาหยางหยุดรถตีหัวซอมบี้หญิงกลางประตู ซอมบี้ชายพุ่งเข้ามาเธอหลบแล้วตีขวานจนล้ม เมิ่งอี้และอูเทียนชี่ตกใจก้มกลืนน้ำลาย ถ้าไม่ใช่ซอมบี้กินคนคงคิดว่าเธอคือปีศาจสังหารเลือดเย็น เธอใช้พลังน้ำคลุมมือสำรวจในกะโหลกซอมบี้ แต่ไม่มีคริสตัลเกิดในซอมบี้สองตัวนี้ฮวาหยางรู้ว่าในยุคแรกของวันสิ้นโลกซอมบี้มีโอกาสเกิดคริสตัลต่ำ เพราะคริสตัลช่วยให้ซอมบี้พัฒนาร่างกายเป็นขั้นสูงขึ้น มนุษย์ที่ตื่นพลังก็เช่นกันต้องดูดซับคริสตัลซอมบี้เพื่อพัฒนาพลัง วันสิ้นโลกทำลายมนุษย์แต่ก็เป็นกฎธรรมชาติการคัดเลือก ผู้ชนะคือผู้ที่แข็งแกร่งที่สุด ทั้งสามคนเข้าไปในบ้านหลังเล็กอูเทียนชี่กับเมิ่งอี้เหมือนหมดแรงนอนแผ่บนโซฟาในห้องรับแขก ในหัวยังวงเวียนภาพความโกลาหลบนถนนผู้คนวิ่งหนีซอมบี้ไล่ล่าเลือดและศพเต็มพื้นพวกเขายังไม่ตื่นจากฝันร้ายนี้หวังลึกๆว่ามันเป็นแค่ความฝันฮวาหยางเดินตรวจตราในบ้านและความไม่ปลอดภัยทุกจุดก่อนจะปิดทางเข้าออกทั้งหมดแล้วนั่งพัก เมิ่งอี้ยิ้มแย้มลุกขึ้นมาผมชื่อเมิ่งอี้เป็นหัวหน้าโกดังซูเปอร์มาร์เก็ตโนวาครับน้องสาวคุณชื่ออะไรครับฮวาหยางเธอตอบเสียงเรียบก่อนจะลุกไปล็อกประตูห้องหนึ่ง ไม่ใช่เพราะอะไรแต่เพราะเธอหิว ในพื้นที่วิเศษยังมีอาหารที่เธอสั่งมาก่อนยังร้อนฉ่าน่ากินมากฮวาหยางเปิดท้องกินจนอิ่มดื่มนมหนึ่งแก้วใหญ่ เธอนอนพักบนเตียงในกระท่อมแต่หลับยากพลิกตัวไปมา สุดท้ายลุกไปที่ดินดำริมแม่น้ำ ไม่มีอะไรทำก็น่าลองปลูกเมล็ดพันธุ์ที่ซื้อมาดูว่าดินนี้ปลูกได้ไหม ในโลกที่แล้วดินร้อยละแปดสิบติดเชื้อไวรัสปลูกอะไรไม่ได้แม้แต่หญ้าป่าก็ไม่รอดสิ่งมีชีวิตที่รอดก็กลายพันธุ์เป็นซอมบี้หรือสัตว์วิวัฒน์ฮวาหยางควบคุมดินไถพรวนด้วยจิตและหว่านเมล็ดผักผลไม้ที่ชอบรดน้ำด้วยน้ำในแม่น้ำปลูกไม้ผลอย่างแอปเปิลส้มบนที่ว่างริมแม่น้ำเสร็จ รู้สึกเหนื่อยล้าในใจเหนื่อยทางจิตใจไม่ใช่ร่างกายดื่มน้ำในแม่น้ำก็ยังไม่หาย อาจเป็นเพราะใช้จิตควบคุมดินนานเกินไป แต่เธอคาดหวังว่าดินในพื้นที่วิเศษปลูกได้แม้เหนื่อยก็เต็มใจ กลับไปนอนพักในกระท่อม ไม่นานก็หลับไป ในฝันยังคงเป็นโลกมืดมิดวันสิ้นโลก อูเทียนชี่ยืนเหนือเธอพร้อมสีหน้าไร้กาจ ดอกไม้ที่รักในอ้อมแขนของอูเทียนชี่ร้องให้เจ็บปวด แม่ช่วยหนูแม่จุดจุดเจ็บมากฮวาหยางตื่นขึ้นมาเหงื่อท่วมตัวฝันร้ายทำให้หวาดกลัว มองไปรอบๆในพื้นที่วิเศษถอนใจเบาๆโลกเก่าได้ผ่านไปแล้วรอบนี้เธอจะไม่ปล่อยให้เรื่องเลวร้ายเกิดขึ้นอีก ตรวจตราห้องอย่างละเอียดแน่ใจไม่มีอะไรผิดปกติแล้วออกจากพื้นที่วิเศษกลับเข้าห้อง ประตูถูกเคาะ ดุกดุก ดุก ใคร ฉันไงฮวาหยางมาเรียกกินข้าวแล้ว เปิดประตูออกมาได้กลิ่นอาหารอบอวล แม้จะเพิ่งอิ่มฮวาหยางยังอยากลองชิม เดินตามไปที่โต๊ะอาหารในห้องรับแขก เมิ่งอี้เพิ่งจัดอาหารจานสุดท้ายวางลงบนโต๊ะ เฮ้ยฮวาหยางน้องสาวลองฝีมือพี่เมิ่งดูหน่อยสิ มีวัตถุดิบเยอะขนาดนี้ได้ยังไง ขอบคุณคู่สามีภรรยาคู่นั้นเขาเก็บวัตถุดิบไว้เยอะมากผักผลไม้เก็บไว้นานแล้วไม่น่ากินเลยเอามาให้เราฮวาหยางพยักหน้าชิมอาหารกลิ่นรสทำให้เธอหิวขึ้นมาอีก ทั้งสามคนกินกันเต็มที่หกจานกับข้าวขาวเต็มชามฮวาหยางแทบกินหมูแดงหมดชาม เมิ่งอี้เก็บล้างจานเสร็จ ครั้งนี้เลือกที่ถูกแล้วอาหารในบ้านนี้พออยู่ได้สามวันไม่ต้องห่วงซอมบี้ข้างนอก อูเทียนชี่ยิ้มนอนบนโซฟาแม้ยังดูเหม่อแต่ดูเหมือนโล่งใจ เมิ่งอี้ลุกขึ้นยืดเส้นยืดสายแล้วพูดต่อ และสามวันถัดไปตำรวจหรือทหารก็น่าจะมาช่วยเราแล้วฮวาหยางนั่งเก้าอี้โยกขมวดปากยิ้มประชด ฉันตั้งใจจะไปเมืองเอสพรุ่งนี้เช้าออกเดินทาง เมิ่งอี้หน้าซีดมองฮวาหยางไม่เชื่อ น้องสาวไปเมืองเอสนั่งรถไฟด่วนยังต้องสี่ห้าชั่วโมงขับรถไปก็คงหนึ่งสองวันแล้วสภาพแบบนี้ซอมบี้เยอะคุณไปมันอันตรายเกินไปฮวาหยางส่ายหัว ฉันต้องไป น้ำเสียงมั่นคงไม่ใช่ขอความเห็น อูเทียนชี่แสดงสีหน้าเคร่งเครียด เขารู้ว่าถูกซอมบี้กัดแต่ฮวาหยางช่วยชีวิตเขาไว้ เด็กสาวถือขวานต่อสู้กับซอมบี้อย่างกล้าหาญนอกจากกล้าหาญเธอยังมีความลับบางอย่าง และเขาเชื่อใจเธออย่างประหลาด เขาลุกขึ้นพูด ฉันอยากไปกับคุณ อะไรนะ เมิ่งอี้ตกใจน้องสาวไม่เข้าใจโลกจะไปหาพ่อแม่เธอไม่ห้ามจะไปด้วยเนี่ยนะ อูเทียนชี่ยิ้มเมิ่งแม้ฮวาหยางยังเด็กแต่ก็เก่งกว่าใคร อยู่เฉยๆรอโต๊ะตายดีกว่าไปกับเธออาจจะมีหวังรอดก็ได้ เขาพิงโซฟามองไฟที่กระพริบกระพริบ ตำรวจทหารอย่าคิดว่าโลกสิ้นแล้วพวกเขาจะช่วยเราได้เลยคงยุ่งจนไม่มีเวลามาดูแลพวกเราแน่ฮวาหยางยิ่งชอบเขาคนนี้ไม่เพียงอดทนแต่ยังมีวิสัยทัศน์ ไวรัสครั้งนี้ระบาดทั่วโลกคนแก่กับเด็กติดเชื้อง่ายกว่าคนหนุ่มสาว ตำรวจและทหารบางคนก็แข็งแรงแต่บาดเจ็บตามร่างกาย บาดแผลเป็นช่องทางไวรัสเข้าร่างกาย แต่คนเหล่านี้มักจะตื่นพลังถ้ารอดได้ สองถึงสี่ ชั่วโมงจะได้พลังแบบโจมตีที่แข็งแกร่งมาก เมิ่งอี้คิดทบทวนสรุปว่าคำพูดอูเทียนชี่สมเหตุสมผลหันมามองฮวาหยางด้วยท่าทางหมดหวัง น้องสาวนายทำยังไงถึงฟันซอมบี้ได้ในครั้งเดียวฮวาหยางมองเขาไม่ตอบเต็มที่ ฝึกวิชามาตั้งแต่เด็กแข็งแรงโดยธรรมชาติ เมิ่งอี้ไม่เลิกถาม เมื่อกี้ไปแคะสมองซอมบี้ทำไมจริงๆสมองซอมบี้มีคริสตัลเราก็ปลุกพลังได้ฮวาหยางหัวเราะมองเขาพยักหน้า ใช่สมองซอมบี้มีโอกาสเกิดคริสตัลมากน้อยต่างกัน ซอมบี้ระดับสูงมีคริสตัลเยอะกว่าระดับต่ำ คริสตัลระดับสูงมีกำลังมากขึ้น มนุษย์ก็ปลุกพลังได้เช่นฉันปลุกพลังน้ำ น้ำสีครามปรากฏในมือฮวาหยาง เมิ่งอี้ตาโต บอกหน่อยปลุกพลังยังไงฉันจะปลุกพลังแล้วไปกับน้องสาวบุกฟ้าผ่าดินฮวาหยางมองเขายิ้มลึกลับ ปลุกพลังไม่ยากแต่ก็ไม่ง่าย เมิ่งอี้เอนตัวฟังอย่างตั้งใจ